สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใบตองแห้งOnAirนะครับ
สวัสดีครับ
กับคุณอรรถกิจแสวงสุขและผมชูวัฒน์เลิศศิริสุขนะครับ ข่าววันนี้จะเป็นอะไรได้นอกจากเรื่องของทหารอียิปต์กับลูกของทูตซูดาน
ลูกทูต ลูกเจ้าหน้าที่ทูตเราก็ไม่รู้ว่าทูตไหนนะฮะแต่ว่า
นะครับ ฮะ ซึ่งก็หลุดรอดจากต้นทุนมหาศาลที่ประชาชนคนไทยลงทุนไป ในการทำให้โควิดเหลือศูนย์
เราลงทุนจริงป่ะ
ก็ต้อง
เราถูกบังคับให้ลงทุน
คนไทยลงทุนแน่นอน
ถูกบังคับให้ลงทุนไม่ใช่เหรอ
ฮะ และต้นทุนมหาศาลด้วย เอาเฉพาะหนี้สาธารณะภาครัฐเนี่ยเข้าไป1 ล้านล้านแล้ว
แล้วก็ ไม่เป็นที่เข้าใจ ได้ยากเลยว่าทำไมคนโกรธกันมาก
ครับ
โกรธกันเต็มไปหมดเนี่ย เห็นจะมี สลิ่มปกป้องอยู่ 2-3 รายบอกอุตส่าห์ทำดีมาตั้ง5 เดือนไม่มาถึงตอนนี้มาซ้ำเติมกัน
<laughs>
<laughs> โทษนะฮะคือใครทำพลาด
ครับ
คือเราต้องลำดับอย่างนี้ก่อนว่าเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับไอ้มาตรการที่ทำมาแบบคือแบบ เราเรียกว่าบ้าจี้
ครับ
คลั่ง
กลัว
คือยาแรงเกินกว่าเหตุ
ฮะ
ใช่ไหมแล้วก็อะไรอ่ะคือทำทุกอย่างเพื่อให้โควิดเหลือศูนย์ แล้วก็ คล้ายๆกับว่า ตั้งเป้าต้องศูนย์ต้องศูนย์ขู่ให้คนกลัวปลุกให้คนกลัว
ครับ แล้วเคร่งกับคนอื่นเคร่งกับประชาชนคนไทยท่องทุกวันพูดทุกวันกราดยาตกกราดยาตก
ส่วนใหญ่มันจะเคร่งกับคนด้อยโอกาสด้วย
ครับ
หรือคนที่เป็นเบี้ยล่างทางสังคม อย่างเช่น เด็กแว้น ใช่ไหมอย่างเช่นสถานบริการ ใช่ไหม
ผับบาร์
ผับบาร์
นักกิจกรรม
อะไรเงี้ย แล้วก็นักกิจกรรมทางการเมืองนะ มาแบบประเภทแบบแค่ไปทวงถามความยุติธรรมวันเฉลิมโดน
ครับ
พรกฉุกเฉิน
พรกฉุกเฉิน
ใช่ไหมอะไรก็พรกฉุกเฉิน แล้วก็เอาไปใช้กับคนที่แบบเรียกว่าคือคนด้อยโอกาสทั้งนั้นใช่ไหมแล้วไปปิดกั้นคนแรงงานต่างด้าวกลัวพม่ากลัวลาวแอบเข้าประเทศโอ้ลงทุนเอาทหารไป
ใช่
ผมเห็นข่าวคือไปตั้ง
แจกข้าวแจกน้ำก็โดน
ใช่แจกข้าวแจกน้ำก็โดน คืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไอ้ความเข้มงวดเคร่งเครียดเหล่านี้ แบบรัฐสร้างรัฐปลุกความกลัวขึ้นมาแต่ตัวเองเนี่ย สองมาตรฐาน คือกลายเป็นว่าเสร็จแล้วเนี่ยไอ้บางเรื่องเนี่ย ก็ไม่ได้สองมาตรฐานกับตัวเองอย่างเดียวนะ ที่คนไปเที่ยวกันเนี่ยแออัดเนี่ย
ครับ
เราก็เห็นใช่ป่ะ
มันมีหลายมาตรฐานไปหมดทุกเรื่อง
มันมีหลายมาตรฐานไปหมดทุกเรื่อง รถแห่หรือว่าปูนยังแห่ได้เลย
ฮะ
อ้าวแล้วทำไม
ไม่โดนพรกฉุกเฉินเหรอ
ไม่โดนพรกฉุกเฉินแล้วทำไมไปเคลื่อนไหวทำกิจกรรมการเมืองโดนใช่ป่ะ
คนน้อยกว่าด้วย
นี่ประท้วงหน่อยนะ
ฮะ
<laughs> แฟนแมนยูประท้วงหน่อย <laughs> คือเสร็จแล้วเนี่ยนะแล้วก็แต่เสร็จแล้วรัฐมนตรีก็โผล่กันไป สถานทูตสหรัฐใช่ป่ะ
ครับไม่ต้องใส่หน้ากากอะไร
หมอบุ๋มด้วย
ฮะ
แล้วมาบอกขอโทษ แล้วก็จบกันไป เนี่ย คุณอนุทินก็ไปกินข้าว ก็มีภาพแพร่ออกมา ไปไหนมาไหนก็คือคุณอนุทินก็ไม่ใส่หน้ากาก
ครับ
เราก็ไม่ว่านะคือเราเองเนี่ยเราก็เห็นว่ามันซีเรียสเกิน
ใช่ก็เราก็ยังพูดอยู่บ่อยๆว่าท่านก็เข้าใจอยู่ว่าสถานการณ์มันไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว
มันตึงเกิน มันตึงเกินใช่ไหม
แต่ การอย่าตกการอย่าตกเนี่ย
แต่ทีนี้ ก็มาทำแบบเข้มเครียดเข้มงวดกันเนี่ย คือ
นักเรียนไม่ได้เปิดเทอมอ่ะ
เปิดเทอมเสร็จแล้วเนี่ยภาพสะเทือนใจมากเลยเด็กอนุบาล นะ
อยู่ในกรงอยู่ในคอก
แทบจะอยู่ในกรงอ่ะแทบจะเหมือนจะอยู่ในกรงอ่ะ
ฮะ
ห้ามแบบประเภทแบบขีดกั้นกันเนี่ยแบบ เด็กห้ามไปแบบสัมผัสกันอะไรต่างๆเล่นกันก็ไม่ได้
เปิดวันเว้นวัน
บางทีก็ไปรับแค่เที่ยงพ่อแม่ต้องเป็นภาระใช่ป่ะ
ครับ
บางโรงเรียนบอก ถ้ามีการสัมผัสตัวกันนี่ส่งกลับบ้านทันที
ฮะ
โอ้โหแบบคือโทษทันสาหัสอะ
ครับ
ใช่ไหม อะไรต่างๆเหล่านี้คือทำได้กับเด็กไง บังคับได้กับเด็กบังคับได้กับแรงงานต่างด้าวบังคับได้กับคนสถานบริการกับเด็กแว้นกับคนทำคนเคลื่อนไหวทางการเมือง
คนไร้อำนาจทั้งสิ้น
เนี่ยเสร็จแล้ว ทำกันมาอย่างนี้อยู่ๆปุ๊บ พรวดพลาดมากลายเป็น ลูกเจ้าหน้าที่ทูตซูดานก็กลายเป็น เนี่ยกับทหารอียิปต์ซึ่งมาด้วยเงื่อนไขพิเศษที่รัฐบาลยกเว้นให้เราเข้าใจนะ
ทหารอียิปต์
ผมนี่เข้าใจว่าอันเนี้ยไม่ใช่ VIP อะไรหรอก สำหรับผมไม่ใช่ VIP หรอก คือมันเป็นมาตรฐานทั่วไปแหละ
ครับ
เราฟังเรื่องเจ้าหน้าที่เรื่องทหารอียิปต์เนี่ยเราเข้าใจ มันเป็นมาตรฐานทั่วไปว่าใช่มาตรฐานทั่วไปว่า
เขาต้องทำการบิน
เวลาที่ เขาต้องทำการบินของเราก็เหมือนกันเวลาเราจะเจ้าหน้าที่เราจะไปส่งสินค้าหรือจะไปอะไรต่างๆในทั่วโลกเนี่ยมันมีข้อยกเว้นให้ซึ่งกันและกันอยู่แต่ว่า แต่ละประเทศมันก็ต้องมีกฎการควบคุมแล้วคุณปล่อยเขามาเนี่ย คุณก็ต้องมีคนควบคุมไม่ใช่คุณโยนกันไปโยนกันมาไม่รู้ว่าใคร
ครับ
ก็บอกกระทรวงต่างประเทศกับกองทัพอากาศ
ทอ ฮะ
กองทัพอากาศก็ที่อู่ตะเภาก็ของกองทัพอากาศที่จริงอู่ตะเภามันพื้นที่กองทัพเรือด้วย
กองทัพเรือ
แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเนี่ย
แต่อันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเรื่องการบินก็จะเข้ามาอยู่ที่กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศอนุมัติเรื่องการบินแต่ถามว่าเสร็จแล้วใครไปดูแลเขาที่โรงแรมล่ะ ไม่มีใครดูแลแล้วบางคนก็ไปโทษโรงแรม
ครับ
มีแหล่งข่าวมีอะไรทางทหารก็มาบอก โรงแรมไม่ดูแลเอ้าโรงแรมมันจะไปมีอำนาจอะไรดูแล
ฮะไปกักตัวเขาได้ยังไงซีซัว
โรงแรมมันจะไปกักตัวเขาได้ยังไงอ่ะใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วคุณจะไปแบบโทษเขาสุดท้ายเนี่ย ประยุทธ์ออกมาพูดละ เหตุการณ์ที่จังหวัดระยองเกิดขึ้นเป็นเพราะคนไม่เคารพกติกาไม่รับผิดชอบเอ้า โอ้ คือคราวนี้ไม่ได้โทษคนไทยหรอกไปโทษคนอียิปต์ ใครกำกับดูแลกติกา
ครับ แล้วบานปลายด้วยนะ ห้ามเที่ยวบินห้ามอะไรกันอีก
สุดท้ายบานปลายเนี่ยห้ามเที่ยวบินอียิปต์เนี่ย
ที่มาจากอียิปต์
ห้ามนู่นห้ามนี่คือห้ามเจ้าหน้าที่ทูตคือคุณเวลาคุณกำหนดเนี่ยนะฮะคุณกำหนดอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องคิดให้ดีสิ เนี่ยไอ้ข้อกำหนดศบคเนี่ยตกลงเนี่ยนะฮะ ข้อ2ข้อ3ข้อ11เนี่ยนะฮะ ผู้มีเหตุยกเว้นกรณีที่นายกหรือหัวหน้า ผู้รับผิดชอบเนี่ยอนุญาตหรือเชิญให้เข้ามาในราชอาณาจักรได้ตามความจำเป็น โดยอาจกำหนดเงื่อนไขและเงื่อนเวลาอะไรต่างๆในแบบที่ผบ.ทบ.สหรัฐมาบุคคลในคณะทูตอะไรต่างๆองค์กรระหว่างประเทศคณะกงสุล อะไรต่างๆนี่ผู้ไม่มีสัญชาติไทยด้วยให้เดินทางเข้ามาตามข้อตกลงพิเศษ ยกเลิกหมด แล้วไง คุณจะไม่ยอมให้ทูตเข้าประเทศคุณก็ต้องให้เขาเข้าสิ
ครับ
เรายังต้องมีความสัมพันธ์ทางการทูตคุณต้องให้เขาเข้าสิแต่ปัญหาคือ คุณทำไมคุณไม่วางมาตรการให้มันชัดเจนตั้งแต่ต้นลูกทูตซูดานมาถึงตรวจเจอไข้ที่สนามบิน เฮ้ย
ทำไมไม่ state quarantine
ทำไมคุณเคสอย่างนี้ทำไมมันถึงไม่ทำ
หรือ
ข้อตกลงพิเศษไว้ว่าเอาโอเคถ้าคุณไม่มีไข้คุณก็กลับไปกักตัวกันที่สถานทูตแต่พอคุณเจอไข้ปุ๊บเนี่ย คุณตรวจเจอปุ๊บเนี่ยคุณจะปล่อยเขาออกมาได้ยังไงอะ
ครับ
เรื่องพวกนี้มันต้องมีมันไม่ได้คิดล่วงหน้าหรือไง
ครับคือปล่อยออกเนี่ยคือไม่ได้หมายถึงตัวลูกทูตนะลูกทูตเนี่ยอยู่โรงพยาบาลแล้วแต่ว่า
ปล่อยออกเหมือนกันแต่เอาไปโรงพยาบาล
อ่าฮะ
เข้าไปโรงพยาบาลทันทีแต่ว่าคือถึงตั้งแต่ตอนนั้นคุณก็ต้องประกบแล้วใช่ไหม
ครับ
คุณก็ต้องพาเขาไปโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ทูตก็ มีเอกสิทธิ์นั่นแหละเพียงแต่ว่าเอกสิทธิ์ตอนนี้พอคุณป่วยเนี่ยมันเจรจาได้มันไม่ใช่เจรจาไม่ได้ใช่ไหม
มันเจรจาได้ฮะ ครับ ฮะ
ทูตที่ไหนเขาก็เข้าใจกันเรื่องแบบนี้
ครับ
ทำไมคุณกลายเป็นแบบ คือผมคิดว่าอันเนี้ยคือรัฐต้องยอมรับว่าตัวเองวางกติกาแล้วไม่ได้คุมกติกา แล้วคุณจะไปโทษคนอื่นได้ไงเสร็จแล้วนายกบอกอะไรป่ะ ผมเสียใจและขอโทษคนไทยทุกคนจากนั้นก็บอกว่าสั่งให้เจ้าหน้าที่กวดขันสถานประกอบการต่างๆผับบาร์
พานอีกอันนี้เขาเรียกว่าพานแล้ว
เฮ้ยที่มีคนเที่ยวจำนวนมากใครฝ่าฝืนให้ปิดทันทีแล้วผับบาร์มันไปเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่เกี่ยวอะไร
โอ้ย เดี๋ยวคืนนี้จับเด็กแว้นอีกอะ
คือไปลงไว้ไปลงที่อื่นว่าระวังละกันเดี๋ยวการ์ดจะตก กลายเป็นว่าหยิบฉวยโอกาสนี้ไปทำให้เกิดสองมาตรฐานเข้าไปใหญ่
คืนนี้กวดขันไล่จับผับบาร์กันใหญ่
ครับเดี๋ยวมีเคอร์ฟิวอีกว่า
มีเคอร์ฟิวป่ะ โอ้ยคือมันจะอะไรขนาดนั้น
แต่มันมีเรื่องหนึ่งพี่ถึกชี้แจงนิดหนึ่งคือเรื่องย้ายผู้ว่าระยองเนี่ย ไม่เกี่ยวกับกรณีนี้ใช่ไหม
ไม่น่าเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันโผมันมาก่อน
มาก่อนแล้ว
โผมันมาก่อนละอันนี้มันมาก่อนละโผมันต้องมาก่อนแล้วเพราะว่า
ครับ งั้นก็ ดูรัฐบาลได้แต้มไปเรื่องนี้ดูแบบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เด็ดขาด
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวโผอันนี้มันต้องมาก่อนแล้วการทำโผย้ายผู้ว่ามาพร้อมกัน
ฮะ ครับ
ใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่ได้ย้ายไปแย่เลยระยองมานครปฐมนี่ดีนะ
ฮะใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เด้งนะ
ครับ
มันก็ใกล้เคียงกันนะจังหวัดไล่เลี่ยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไล่ดูเนี่ยคือ
ครับ
สำหรับเราเนี่ยหนึ่งมาตรการคุณบ้าจี้มาในต้น คุณสร้างความกลัว ไอ้การสร้างความกลัวเนี่ยมันกลายเป็นบ่วง
ทำให้รัฐบาลเองติดกับดักและขยับไม่ได้ จะขยับไปสู่การค่อยๆเปิดประเทศไม่ได้แล้ว
ใช่
เพราะว่าไอ้ คนที่พยายามจะรักษาเลขศูนย์เนี่ยมันกลายเป็นทั้งประเทศแล้วกดดันรัฐบาลอยู่
แล้วตัวเองไปพลาดเองใช่ไหม
ฮะ
ตัวเองไปพลาดในมาตรการของตัวเองแล้วไม่ยอมรับผิดชอบตั้งแต่วันแรกวันนี้ค่อยมาขอโทษกันใช่ไหม เฮ้ยคือคุณไปสร้างความตึงเครียดให้คนทั้งประเทศคนทั้งประเทศก็ กาจะตกกาจะตก ต้องไม่เป็นต้องเป็นศูนย์ต้องเป็นศูนย์ คือไม่ยอมรับว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเปิดการติดต่อค้าขายเปิดการท่องเที่ยวอะไรต่างๆมันอาจจะมีบ้างมันอาจจะมีบ้างที่มันจะต้องมีโผล่ขึ้นมามีอะไรขึ้นมาแต่คุณไปตั้งการ์ดแบบนี้ปั๊บแล้วคุณพลาดเองเนี่ย
ครับ
โดนด่าให้คุณจะไปโทษใครคุณจะไปปัดตรงไหน
ใช่ และพลาดในส่วนที่ไม่ควรพลาดหมายถึงพลาดในส่วนที่จัดการได้คือแค่กระบวนการแบบนี้มันไม่ได้มีเยอะอะไรเลยในการเดินทางเข้ามาสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมันก็ประกบหรือควบหรือ control ได้หรือจัดการได้ไม่ควรจะพลาดไงที่คุณไปเคร่งครัดกับอีกคนอีก60กว่าล้านคน จะไม่ให้พลาดเลยอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วพอพลาดปุ๊บเนี่ย ก็กลับมาซีเรียสกันอีก
ครับ
สังคมก็เต้นอีก
สังคมก็บ้าจี้ไปด้วยหนักเข้าไป
สังคมก็บ้าจี้เฮ้ยปิดโรงเรียน
สายน้ำผึ้งเนี่ยพอเข้าใจได้เพราะ
วันนี้ปิดเมื่อวานเนี่ยนะ ที่ระยองปิด10โรงเรียน
ครับ
วิทยาลัยอาชีวะด้วยบอกว่า มีลูกแม่บ้านโรงแรมหรืออะไรไปเรียนทำนองเนี่ยไม่รู้อะ
ฮะ
เขาไปสืบกันยังไงไม่รู้เขาปิดหมด
โยงกันหมดละฮะ
ปิดหมดเลย
<laughs> ถ้าจะโยงกันอย่างนี้โยงหมดละฮะ
ปิดหมดเลยใช่ไหมฮะแล้วก็
ฮะ
วันนี้มีสายน้ำผึ้งด้วย
สายน้ำผึ้งเนี่ยคือคอนโดที่ลูกทูตอยู่เนี่ยอยู่ซอย26สุขุมวิทสายน้ำผึ้งเนี่ยอยู่22ซึ่งมันมีซอยลัดกัน
มันอยู่ซอยสุขุมวิท26 ใช่22 26มันติดกัน
ครับ
เฮ้ย สามเสนปิดด้วย
โอ้โหอันนี้ผมงงเข้าไปใหญ่เลยว่าไปโยงไอ้ท่าไหน
เฮ้ยแล้วอนุบาลคลองเตยไม่ต้องปิดเหรอ <laughs> อนุบาลคลองเตยก็อยู่ใกล้นะ
แต่สามเสนเขาปิดวันเดียวนะ
อยู่ติดซอย22 26อ่ะ
ฮะ
เฮ้ยผมงงอ่ะ จะปิดกันไปอะไรอ่ะใช่ป่ะ
คือมันเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ไม่ใช่เหรอมันไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ซะหน่อยเหรอจะปิดอะไรทั้งทีเนี่ย
<laughs> อย่างนี้ปิดซอย26เลยไหม เอาป่ะ
มันทั้งสุขุมวิทฮะ
เอาปิดทั้งสุขุมวิทใช่ป่ะ
ก็สุขุมวิทปิดยาวไปเลยฮะถึงนู่นเลยฮะตราด
เดี๋ยวปิดรถไฟฟ้าด้วย
<laughs>
<laughs> ปิดรถไฟฟ้าด้วย เฮ้ย คือ เราบอกแล้วว่าเนี่ย มันจะบ้าอะไรกันนักหนากับเรื่องนี้ใช่ไหมคือเรื่องโควิดเนี่ยมันก็คือเราก็คุมได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็ต้องรู้ว่าตกลงยอมรับเถอะว่าเราอยู่กับความเสี่ยงก็ได้นะแต่ว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ ยอมรับว่ามันมีความเสี่ยง
คุณก็ถามว่าคนมันหย่อนยานไหมว่าไทยชนะอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ห้างแหลมทองมันก่อนน่ะ
ฮะ
หรือห้างเซ็นทรัลระยองมันก่อนน่ะ เป็นคุณเป็นผมไปเดินเนี่ย คุณจะยอมสแกนไทยชนะไหม ไม่
ฮะ
ผมก็ไม่สแกน เรื่องอะไรผมจะสแกน
ครับ
ก็มันไม่มีเชื้อโควิดมันเป็นศูนย์แล้วก็ยังมาวางมาตรการกันแบบนี้คือทำให้เราแบบ มาตรการทั้งหลายเนี่ยมันทำให้คนมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำ
ใช่
เพราะคุณบ้าจี้เกินไป
คุณเคร่งในสิ่งที่ไม่เป็นเหตุผล
ผมเข้าห้างตอนนี้ผมก็ จดชื่อ ใช่ไหม
ทวีสิน
ทวีสิน
<laughs>
<laughs> ทวีสินจันโอชา ใช่ป่ะ มันจะทำไมอ่ะ ก็คนมันมีความรู้สึกคุณทำให้คนมันแบบ
ถ้าอย่างนี้
มันเกินเหตุอ่ะ
รัฐต้องรับมือยังไง เริ่มต้นใหม่ยังไง
ไม่ได้หรอกเขาทำมาอย่างนี้แล้ว แล้วเขาก็จ
แปลว่าเราจะต้องปิดประเทศอีกยาวนาน
ะมาบ้าจี้กับประชาชนแล้วประชาชนก็ยิ่งยั่ว ตอนเนี้ยที่คุณจะเจอก็คือว่า เขาก็จะไปสร้างกระแสบ้าจี้กับประชาชนแบบเอาทางนี้ต้องเข้มงวดกันใหม่ต้องกลับไปเหมือนเดิมต้องอะไรต่างๆเนี่ยพยายามจะแบบเข้มงวดขึ้นมาแต่เข้มงวดขึ้นมาแต่รอบนี้คนก็จะยั่วคนก็จะไม่ยอมรับบอกว่าไอ้ที่เข้มงวดเนี่ย เป็นเพราะคุณพลาด
อืม
เนี่ย
ฮะ
แล้วคุณจะยอมถอยไหม
แล้วคราวนี้จะมีเงินชดเชยอีกเหรอ ถ้าให้ล็อกดาวน์อีกจ่ายเงินมาดิ
แล้วคุณจะยอมถอยไหม ยอมถอยไม่ยอมรับว่า ไม่จำเป็นต้องเข้มงวดมากขนาดนั้นก็ได้ทำได้ปะ ไม่ได้มันเป็นผลงานของศบคมันเป็นผลงานของประยุทธ์
ครับ
มันเป็นผลงานที่อ้างกันมาตลอดหลายเดือนเนี่ย
แต่ ก็เรื่องของประยุทธ์สิ ประเด็นคือว่าแล้วเราจะยังไงต่อประเทศเนี้ย
แล้วคุณคิดดูว่าปลายเดือนจะต่อพรกฉุกเฉินไหม
โอ้แน่นอน
แล้วถ้าต่อพรกฉุกเฉินนี่คราวนี้ประชาชนจะโกรธขนาดไหน <laughs> คุณตอบเพราะว่าทหารอียิปต์กับลูกเจ้าหน้าที่ทูตซูดานเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นความผิดพลาดของคุณ
คุณจะต่อพรกฉุกเฉินเนี่ยนะ
แต่เขาฉวยแน่นอน
แล้วยังไงแล้วคนจะโกรธแค่ไหน แล้วคุณจะทำอะไร
ครับ ฮะ
เมื่อวานเนี่ยสงสารบิ๊กแดงมากเลยโดนเข้ามาเนี่ย ล้านก็เถอะ
อัน นี้อาจจะ
แฮชแท็ก
คนไทยอาจจะแค้นเก่าเรื่องเจ้ากรม กรณีสนามมวย
คือมันไม่ใช่หรอกคือไอ้ที่เขาโกรธเนี่ยเขาโกรธมันเหมือนกับระบายใส่ทหาร
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าประยุทธ์ก็คือแบบกองทัพคือใช่ไหมคือกองทัพเข้ามาคุมหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานเข้ามาคุมความมั่นคงเข้ามาทำหน้าที่ศบคใช่ไหมเป็นคนที่เข้ามาคุมทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราลบคำว่าบิ๊กแดงลงไปนะ มันก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบว่าคือศบคและทหาร
คือถ้าไม่ได้นองตัวบุคคลเนี่ยก็เป็นทหาร
ไม่ได้ผิดหรอก
ใช่
ใช่ไหมคือไม่ได้ผิดหรอก
ความไม่พอใจแบบนี้มันอยู่ข้างหลัง
คุณต้องกราบเท้าคนไทยจริงๆอ่ะอันนี้คือจริงเพราะว่าจริงๆแล้วคุณแบบทำผิดมาตลอดแล้วก็มาสุดท้ายคือ
ฮะ
พอสร้างความกลัวสร้างอะไรมาแล้วพอคุณมาพลาดเองเนี่ยคุณจะไปต่อยังไงเนี่ยผมยังงงอยู่
เนี่ย
คือแต่เดี๋ยวก็ลากกันไปเดี๋ยวก็ลากกันไป
ก็เป็นกับดักที่เขาสร้างเอง ฮะ
ลากกันไปแล้วก็จะมีกองเชียร์อะไรไหนช่วยกันหนุนช่วยกันสนับสนุนเนี่ย ต้อง ช่วยกัน
ครับ
เราต้องช่วยกันไม่มีทางอื่นแล้ว เราเป็นประเทศ พี่น้องไทยร่วมกันสร้างชาติ
อย่าไปโทษกันไปโทษกันมาเลย
อย่าโทษกันเลย
ฮะยังไงก็เจตนาดี
แต่นายกก็จะโทษ นายกก็จะโทษอยู่ดี
<laughs> นะ โทษไปที่
ไอ้คนไม่เคารพกติกา
ตัดสัมพันธ์การทูตเลยไหม
อ๋อแล้ว <laughs> ไม่ได้สิเฮ้ย
<laughs>
อียิปต์กับไทยนี่มีเหมือนกันนะ
เหมือนกันสิฮะระบอบรัฐประหารเหมือนกัน
<laughs> รัฐประหารแล้วก็ เขียนรัฐธรรมนูญเองลงเลือกตั้งเองเหมือนกันเลย
ฮะใช้ศาลรัฐธรรมนูญคล้ายๆกันด้วย
<laughs> เหมือนกันด้วย
ฮะ ครับยังไงก็ต้องภาวนาว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อในรอบที่2นะครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณแบบนั้นนะครับช่วงหน้าครับมาจับประเด็นเรื่องร้อนแรงกันอีกเรื่องสงครามทางการทูตครับ